เรื่องอุบาสกชื่อมหากาล มหากาลเป็นผู้รักษาอุโบสถ8 วันต่อเดือน ฟังธรรมกถาที่วัดตลอดคืนถึงเช้า ครั้งนั้นมีพวกโจรได้เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งในเวลากลางคืน และได้นำผ้ามาห่อทรัพย์สิน ขณะนั้นเองเกิดเสียงภาชนะกระทบกันทำให้เจ้าของบ้านตื่นขึ้นมา และได้พบโจรกลุ่มดังกล่าว โจรเหล่านั้นตกใจจึงวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง โดยได้นำห่อผ้าที่มีทรัพย์สินไปด้วย ฝ่ายเจ้าของบ้านก็วิ่งติดตามไป พร้อมชาวบ้านที่ออกมาช่วย ส่วนโจรคนหนึ่งวิ่งไปทางวิหาร แล้วทิ้งห่อผ้าไว้ใกล้ๆริมสระโบกขรณี ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันที่มหากาลผู้ฟังธรรมกถาตลอดคืนถึงรุ่งเช้ากำลังล้างหน้าอยู่ เจ้าของบ้านและชาวบ้านวิ่งตามโจรมา ก็พบห่อผ้าที่โจรทิ้งไว้ใกล้ๆกับมหากาล จึงคิดว่ามหากาลคือโจรที่เข้าไปขโมยของ จึงจับตัวมหากาลไว้ แล้วทุบจนตายณที่นั้น บุพกรรมของมหากาล ในอดีตกาลพวกโจรซุ่มอยู่ที่ปากดง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ริมเขตชายแดนแห่งหนึ่ง ในแคว้นของพระเจ้าพาราณสี พระราชาทรงตั้งราชภัฏ2 คน คนหนึ่งไว้ที่ปากดง รับค่าจ้างแล้วก็นำคนไปจากฟากนี้สู่ฟากโน้น นำคนจากฟากโน้นมาสู่ฟากนี้ ต่อมามีชายคนหนึ่งพาภรรยารูปสวย พร้อมยานน้อยใส่สัมภาระมา เพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่ง ราชภัฏคนนั้น พอเห็นหญิงผู้เป็นภรรยาของชายหนุ่มคนนั้น ก็เกิดความรักอยากได้มาเป็นภรรยาของตนเอง จึงออกอุบายให้สามีภรรยาคู่นั้นไปพักที่บ้านของตน โดยอ้างว่าเวลานี้ค่ำมืดแล้ว ไม่สามารถข้ามไปฝั่งโน้นได้ ในที่สุดสามีภรรยาคู่นั้น ยอมไปพักที่บ้านของราชภัฏคนนั้น เมื่อได้ไปถึง ราชภัฏก็ให้ที่พักอาศัยที่ซุ้มประตู และได้เตรียมอาหารไว้ให้ ในเรือนราชภัฏนั้นมีแก้วมณีดวงหนึ่ง เขาให้เอาแก้วมณีนั้นไปซ่อนไว้ในซอกของยานน้อยของสามีภรรยาคู่นั้น ครั้นเวลาใกล้รุ่ง ก็ให้ทำเสียงเป็นพวกโจรเข้าบ้าน คนใช้ในบ้านได้มาแจ้งว่าแก้วมณีถูกพวกโจรลักเอาไปแล้ว เขาได้สั่งให้ตั้งกองรักษาไว้ที่ประตูบ้านทั้งหลาย ตรวจค้นคนที่ออกไปจากบ้าน ฝ่ายสามีภรรยาคู่นั้นก็ขับยานน้อยไปแต่เช้าตรู่ ทีนั้นพวกคนใช้ของราชภัฏจึงค้นยานน้อย พบแก้วมณีที่ตนแอบซ่อนไว้ จึงจับชายหนุ่มมาโบย แล้วนำตัวมาให้ราชภัฏฝ่ายราชภัฏจึงกล่าวว่าตนเองให้พักอาศัยและให้อาหาร ยังจะมาลักขโมยแก้วมณีอีก จึงสั่งให้พวกคนใช้ช่วยกันทุบชายหนุ่มจนตาย นี้เป็นบุพกรรมของมหากาล ส่วนราชภัฏนั้นได้ไปเกิดในอเวจี ไม่อยู่ในอเวจีนั้นสิ้นกาลนาน